อืม อันนี้ก็สิเว้าเรื่องคาถาต่อเด้อพี่น้องเอ้ย มนต์กำบังบ่หรือพิษดีกาลวีคือคาถาลิงทองมนต์กันใส่กันร่องกันมีดกันผ่ากันหมากันปืน ไปกลางคืนมาบ่เฮาศอกและเข่าแหลมคมบายนมสาวบ่ห้องหลอดปองหายโตยิวโดกระเตจระเข้ฟาดหาง เครื่องรางของขลังกำลังภายในมวยไทยมวยจีนมุดดินดำน้ำโดดงามลุยไฟเด็กไหลหายแบกตีบ่แตกแทงบ่เข้าดอกบ่เมื่อย โอ้ยตอนนี้เมื่อยแฮงแล้ว อืม มันสุดยอดปานนี้ครับ อืม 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 สุดยอด แซ่บเลยพี่น้องอืมทำของก่อน ทำมันแล้วปล่อยไว้สักหน่อยหนึง เป็นอ้ายฮักอ้ายแพงกันนี่แหละเฮ็ดงานนำกันเนาะ แล้วมื้อหนึ่งนั่น เราเข้าไปวัด กินเหล้าก็ดีกินเบียร์ก็ดี เล่นผู้หญิงก็ดีมีชู้ก็ดีอิหยังก็ดีไปเบิดเลาว่าฮ้วย โอ้คือคักแท้บ่เคยเข้าวัดจักเทื่อว่าซั้นเข้าไปครั้งแรกก็ติดอกติดใจอย่างใหญ่เลย บัดนี้ก็ได้ ไปโรงหมอละบาดนี้ กินแล้วคือว่า ไปโรงหมอของมักหั้นแหละก็เป็นญ้อนเป็นไข้เป็นหยังนี่เลาได้ไปโรงหมอก็บ่ได้เป็นญ้อนกินเหล้าดอก หมอก็เลยว่า อย่ากินเหล้าหลายเด้ออย่ากินเบียร์หลายเด้อ ร่างกายเจ้านี่พักผ่อนบ่เพียงพอว่าซั้นพักผ่อนบ่เพียงพอเที่ยวหลายเล่นหลายเขาว่า ให้พักแหน่จักหน่อยเลาก็เลยฮ้วย เซาเลยบัดนี้เลาบ่ไปหาหมอเลยเป็นหยังก็อย่ามันเลาว่าซื้อยากินเองว่าซั้น เอ้อเลาเบื่อแรงกับหมอ ตามนั้นแหละ สบายดีพี่น้องมาเด้อกินข้าวกินน้ำนำกันเด้อ ตำอันนั้น ข้าวปุ้นใส่ขาไก่ อืมจากเอื้อย อยู่ในโรงงานนั่นแหละเพิ่นเอาให้ หลายมื้อแล้วยังบ่ทันเฮ็ด ใส่ตู้ไว้มื้อนี้ก็เอามาลวก กินต่อไปแล้วบ่ทันกินข้าวกินน้ำก็มาเด้อกินนำกันเด้อ ว่าหยิบเมียแซวผัวตำแจ่วเมียหยิบใส่ตามันว่ามันบ่มีลูกมีเมียดอกอยู่คนเดียวนี่แหละเว้าไปซื่อๆนี่แหละเป็นคำกลอน สบายดีเนาะมื้อนี้ก็สิมาเว้าเรื่องหัวหน้าข้อยเองเนาะ หัวหน้าเฮ็ดงานอยู่นำกันนี่แหละ เลาไปอันนั้นเลาว่าเลาบ่สบายเลาไปโรงหมอ หมอว่าให้เซากินเหล้ากินเบียร์เซานั่นเซานี่หลายอย่างว่าซั้น มีแต่แนวห้ามว่าซั้นหมอ บัดนี้เลาไปวัด เลาไปนั่งเลี้ยงปลานี่แหละ เลาว่าเอาขนมปังอิหยังให้ปลาสวายกินเลาว่า พระพระเทศน์บัดนี้ ตอนถือพระเทศน์ ติ๊กก็บ่มักดอกเลาว่า ได้ยินว่ากินเหล้าก็ดี กินเบียร์ก็ดี มีเมียน้อยก็ดีว่าซั้น โอ้ เลาถูกใจเลยเลาว่า โอ้ย หลังจากนี้ไปสิเข้าวัดซุมื้อเลาว่า เป็นหยังก็อย่าบ่ไปหัวหามันหาหมอเลาว่า โอ้ โอ้ อิหยังก็ดีเบิดซุอย่างเลาว่า เอ้อ ตามนั้นแหละ ฝากไว้สักหน่อยหนึ่ง คือสิแม่นความเลาหั้นน่ะ ข้อยก็ว่าว่าอยู่
มื้อนี้ก็มีอาหารหลายอย่างหลายแนวเนาะ มากินนำกันพี่น้อง มีทั้งลาบปูลาบปลาข้าวนอกข้าวเหนียวว่าซั้นพี้ ต้มปลาก็มี ต้มหัวปลาดุกแหน่ โอ้ แซ่บแซ่บเด้อว่ะ ค่อนข้างส้มจักหน่อยตามซีมเบิ่งแล้วก็ได้ เออ น้ำมันบกลงว่าซั้นซะ